สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้นะคะเจนนี่พาเพื่อนๆนะคะ มากินร้านชานมไข่มุกอะค่ะที่เปิดใหม่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับห้างโรบินสันของจังหวัดจันทบุรีค่ะ แต่ที่เจนนี่พาเพื่อนๆมาที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เลยค่ะแต่แต่ที่นี่นะคะมีตู้ ตู้แบบว่าเป็นตู้ถ่ายสติกเกอร์ด้วย Sora ใช่ไหมเราเรียกถูกใช่ปะ Sora นะคะ ก็ มาดูกันว่าที่นี่นะคะ เมนูมีอะไรทานบ้างตามเจนนี่มาเลยค่ะ ร้าน Sora นะคะก็จะเปิดเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ ปิด ห้าโมงครึ่งนะคะ เพื่อนๆหาได้ไม่ยากเลย อยู่ใกล้ๆกับ โรบินสันจังหวัดจันทบุรีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ signature เป็นตัวไหนคะ
เป็นชานมไข่มุกค่ะกับกาแฟมะปี๊ดค่ะ
อ๋อมันชางั้นเป็นชานมไข่มุกค่ะ
ได้ค่ะ
ความหวานที่นี่เลือกได้ไหมคะ
ก็เป็นหวานมากหวานน้อยค่ะหรือว่าปกติ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเป็นหวานน้อยค่ะ ชานมไข่มุกจะเป็นรูปนี้ อ๋อ ชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็ ลองไหม เดี๋ยวลองเป็นกาแฟมาปี๊บค่ะ แล้วก็ขอโกโก้ด้วยค่ะ โกโก้ค่ะ ทั้งหมดสามแก้วค่ะอุ้ยแต่ที่นี่ไม่มีเมนูอื่นด้วยนะ ก็คือมีน้ำแดงโซดา คือมีหลากหลายมาก มีสตรอเบอรี่โซดาก็ด้วย ลิ้นจี่ก็มี คือแนวแบบว่า แนวโซดามีหลากหลายมาก นมสตรอเบอรี่นี่คือยังไงอะคะ เป็น เป็นคือนมสตรอเบอรี่เลยหรือว่ามาผสมอะไรอย่างเงี้ยคะ
ผสมค่ะมันก็จะออกมีรสเปรี้ยวนิดนึงอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ เขามีสติกเกอร์แถมให้เราด้วยอะ น่ารักมาก น่ารักค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเมนูนะคะ ที่เจนนี่ได้สั่งมา อันนี้เป็นชานมไต้หวันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟมาปี๊บนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโกโก้เย็นค่ะ ตัว signature ของร้านนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสองเมนูนี้ เรามากินเมนูแรกก่อนเลยค่ะ ซึ่งใครๆมาไม่ควรพลาดมาก เขาบอกว่าร้านนี้ชานมอร่อยมาก อืม อร่อยมาก หอมใบชามากเลย ชื่นใจมาก อันนี้ชื่นใจมากเลยอะ เต็มสิบให้สิบ ชอบ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบใส่กาแฟนะคะ แล้วก็ชอบความแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ไม่ไม่ชอบเป็นแนวกาแฟเพียวอย่างเดียว แนะนำอันนี้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นกาแฟมะปี๊บ เพราะว่ามีส่วนผสมของ น้ำน้ำมะปี๊บเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราลองมาทานกันค่ะ เขาบอกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเด็ดของทางร้านเหมือนกัน สดชื่นอะ คือสดชื่นจากตัวมะปี๊บนะคะ สดชื่นมากเลย แล้วก็เป็นเมนูที่แบบว่า ถ้าเพื่อนๆกินสไตล์เหมือนอเมริกาโน่เนาะ แต่ว่าเป็นแบบว่าที่ที่ใส่ที่ใส่แบบว่าเหมือนมะปี๊บเข้าไปด้วย เจนนี่เรียกไม่ถูกอะ คือ มันเป็นกาแฟสไตล์เหมือนอเมริกาโน่ แต่ว่าได้กลิ่นมะปี๊บที่ชัดมาก ถ้าเพื่อนๆชอบกินกาแฟที่แบบว่ามีส่วนผสมของน้ำผลไม้อันเนี้ยน่าน่าจะต้องแบบชื่นชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้สำหรับสายกาแฟเจนนี่ให้เต็มนะ เจนนี่มองว่าอร่อย คือกาแฟเขาหอม อีกตัวหนึ่งที่เจนนี่ชอบอยู่แล้วคือโกโก้ แต่ว่าเจนนี่ยังไม่เคยทานโกโก้ร้านนี้เดี๋ยวเจนนี่จะลองทานค่ะ หอมนมแล้วก็หอมโกโก้มาก โกโก้ที่นี่เขาไม่หวานนะ เพื่อนๆไม่ต้องแบบว่าสั่งว่าหวานน้อยเลยอะชอบชอบทั้งสามแก้วเลยไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าวันนี้ <laughs> ซึ่งหากเพื่อนๆนะคะได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะเราก็ได้มาเที่ยวแถวๆโซนโรบินสันจังหวัดจันทบุรีนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ มาที่ร้านนี้เลยค่ะ Sora นะคะ รับรองว่าชอบไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ที่กินน้ำมาทั้งหมดสามสไตล์ไม่ว่าจะเป็นชาเป็นกาแฟหรือว่าเป็นโกโก้นะคะ อร่อยทุกน้ำและที่สำคัญราคาย่อมเยาด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจเจนนี่ด้วยนะคะ วันนี้เจนนี่ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะที่ร้านนะคะ Sora เขาจะมีตู้ที่เป็นเหมือนตู้สติกเกอร์แบบนี้นะคะ เมื่อกี้อะค่ะเจนนี่ได้เข้าไปนะคะ ก็ก็คือตกใจมากเดี๋ยวนี้ตู้ตู้สติกเกอร์เขาจะต้องจ่ายเงินผ่านพร้อมเพย์เนาะเมื่อเพื่อนๆเข้าไปข้างในนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มให้กดนะคะว่าเริ่มการสตาร์ทนะคะ เพื่อนๆก็กดที่ตัวนี้เลยปุ่มการสตาร์ทนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ชำระค่าบริการ แล้วมันก็จะขึ้น คิว อาร์ code มาให้ แล้วเพื่อนๆก็ชำระที่ คิว อาร์ code นี้นะคะ ซึ่งพอเพื่อนๆชำระเสร็จเมื่อกี้นี้ค่ะ ที่เราได้ทำนะคะเขาจะมีให้เราเลือกแบบว่าหลาย template อะ template มีให้เลือกเยอะมาก ซึ่งเจนนี่ก็เลยเลือก template มาอันนี้เนาะใน หนึ่งร้อย บาทเราจะได้รูปทั้งหมดนะคะ จะเป็นถ่ายได้ทั้งหมดสาม action แต่ว่าจะได้ทั้งหมดสอง template นี่ให้เพื่อนๆเลือกได้เลย แต่ว่าอันนี้คือเป็นแค่ตัวอย่างนะ ข้างในอ่ะมีแบบน่ารักน่ารักเยอะมาก แล้วก็สไตล์ของที่นี่เขาจะไปออกสไตล์หวานญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมานะคะว่าที่ร้านนี้คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นร้านขายไอ้สติกเกอร์นี่นะ จริงๆแล้วมันคือร้านขายชานมนะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในตู้นะ ข้างในอ่ะเขาก็คือให้เราอ่ะจ่ายเงินค่าสติกเกอร์หนึ่งร้อยบาท เมื่อเราจ่ายผ่านพร้อมเพย์เสร็จก็คือจะมาหน้านี้นะคะ ก็เขาก็จะมีให้เราเลือกรายละเอียดว่าเราต้องการรูปแบบ format แบบไหนใช่ป่ะ template แบบไหนดีอะเฮ้ยนี่น่ารักอะเอาตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้นะยังไงต่อยังไงต่อทำไงอะ
กำลังปริ้นออกมา
เหรอเป็นตรงไหนอะนี่ได้แล้วได้แล้วสติกเกอร์ออกมา ก็คือเมื่อกี้เราเลือกแบบว่าเป็นสอง act เอาไว้ แล้วก็เขาให้เราถ่ายรูปได้ถึงสามแชะนี่น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปให้พอดู <laughs> น่ารักดี